สวัสดีครับ ก่อนอื่นก็นะครับ ตอนนี้เป็นฟังก์ชัน index pointer ให้ทุกคนเขียนตามนี้ไปก่อนนะครับ ผมจะอธิบายทีหลังนะครับ ก็คือมี M หนึ่งร้อย แล้วก็ M หนึ่ง M สอง นะครับ M หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับ เขียนตามนี้เลย ทีนี้เราก็จะมา simulate โปรแกรมกันนะครับ อันนี้เรียกว่าเป็น index pointer เนาะ ก็คือ Z ตัวนี้ผมใช้ตัว Q series นะครับ เป็น ซี พี ยู ศูนย์สาม ยู ดี วี นะครับ โดยที่ เอส เอ็ม สี่ร้อย ก็คือ Always On นะครับ แล้วก็ เอส เอ็ม สี่หนึ่งสอง ก็คือเป็น Pulse เป็น Internal Special Relay นะครับ จะ on ทุกๆหนึ่ง sec นั่นเองนะครับทีนี้เรามาดูคุณสมบัติของตัว Index Pointer ทีนี้เราจะ on M M ของ เอ็ม สอง นะครับ หมายความว่าเขาจะ move ซี ศูนย์ เข้าไปที่ Data ที่ถูกชี้ ถ้า แซด ศูนย์ บอกว่าตัวเองเท่ากับหนึ่งนะครับ มันก็จะชี้ไปที่ ดี หนึ่ง ถ้า แซด ศูนย์ มีค่าเท่ากับศูนย์ มันก็จะชี้ไปที่ ดี ศูนย์ เมื่อมันชี้ไปที่ ดี ศูนย์ นะครับ เมื่อมีการ move ค่านะครับ move move ตัวค่าของ ซี ศูนย์ เข้าไปในที่ชี้ มันก็จะไปตรงกัน อ่ะ เดี๋ยวไปดูวิธีทำงานเลยแล้วกัน ผมจะ on ตัว เอ็ม หนึ่งร้อย นะฮะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูตัวนี้ เห็นไหมครับ ทุกๆหนึ่งวินาทีนะครับ ก็จะโยนค่าเข้าไปที่ เขาจะเอาค่าของตัวเคาน์เตอร์ครับ ชี้เข้าไป เพราะนั้นที่ ดี สิบสี่ ดี สิบห้า ดี สิบ เห็นไหมฮะ ถูกเรียงไปเรื่อยๆ วิธีการทำงานก็คือ ในขณะที่หนึ่งเพาของ เอส เอ็ม สี่หนึ่งสอง เนี่ยฮะ มันจะเปลี่ยนค่าของตัวเคาน์เตอร์ไปนะครับ แล้วขณะเดียวกันมันก็จะไปเปลี่ยนค่าของตัวชี้เป้าก็คือ แซด ศูนย์ แซด ศูนย์ ในที่นี้ก็คือเป็นไอ้เจ้าหนุ่มชี้เป้านะ ชี้ว่าจะให้ไปที่ D ตัวไหน ทีนี้คำสั่ง move ตัวนี้เขาบอกว่าเขาจะ move ค่าของ ซี ศูนย์ ไปที่ แซด ศูนย์ ชี้เป้า ถูกไหมฮะ เพราะนั้นตอนนี้เขาชี้เป้าไปที่เท่าไหร่ มาดูที่นี่ มาดูที่ ไอ เอ็น ซี นะครับเขาชี้ไปที่ ห้าสิบสี่ แล้ว ชี้ไปที่ ห้าสิบห้า ชี้ไปที่ ห้าสิบหก โดยคนที่นับก็คือ ไอ เอ็น ซี นี่เป็นคำสั่ง include นะครับ คือเพิ่มไปทีละหนึ่งนะครับ เพิ่มไปทีละหนึ่ง หกสิบหก หกสิบเจ็ด นะฮะ ไปดู ผมไปดู ดี เจ็ดสิบ รอไปเลยนะครับ ชี้ไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้พอเข้าใจเนาะ อ่ะ โอเค นี่ผมเปลี่ยนใหม่เมื่อกี้ ผมไป on เอ็ม หนึ่ง นะครับ เอ็ม หนึ่ง บอกว่าให้ move ค่าศูนย์ไปที่ตัว แซด ศูนย์ ชี้เป้านะฮะ ถ้าผมทำอย่างนี้นะครับ แต่ตอนนี้ inc แซด ศูนย์ ค่าของ แซด ศูนย์ ปัจจุบันมันชี้เป้าไว้ที่ แปดสิบเจ็ด ถ้าความหมายตัวนี้หมายถึงว่ามันจะชี้ไปที่ ดี แปดสิบเจ็ด เพราะฉะนั้นเราทำการ reset แซด ศูนย์ ก่อนนะ อ่ะผมกด เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่ง แซด ศูนย์ จะกลายเป็นศูนย์นะฮะ เราเริ่มทำการ on bit ที่ เอ็ม หนึ่งร้อย ใหม่นะครับ แต่ครั้งนี้เราจะ on คำสั่งนี้คือ move ศูนย์ไปที่ตัว แซด ศูนย์ ชี้เป้านะครับ โดยที่การชี้เป้าครั้งแรก แซด ศูนย์ ตัวนี้เท่ากับศูนย์อยู่นะฮะ เมื่อผม on ตัวเพาของ เอส เอ็ม สี่หนึ่งสอง เนี่ย ก็จะเริ่มเปลี่ยนค่าของการชี้เป้าไปทีละหนึ่งนะฮะ ขณะเดียวกันเคาน์เตอร์ก็จะเริ่มนับไปทีละหนึ่ง แต่เนื่องจากว่าคำสั่งที่ผมจะ on ในรอบนี้ move เค ศูนย์ นะครับ เพราะฉะนั้นตัวทุกค่าที่ตัวชี้เป้ามันจะ move ศูนย์เข้าไปหานะฮะ อ่ะผม on เลยแล้วกันเพื่อให้เข้าใจนะครับ on ปึ๊บนะครับ มีการชี้เป้าแล้ว ทีนี้เราไปดูที่ ดี ศูนย์ นะฮะ เห็นไหมฮะ ทุกครั้งที่มีการชี้เป้าไปที่ตัวใดๆ เขาจะ move ค่าศูนย์เข้ามาไว้ เมื่อกี้เรา move ค่าตามเคาน์เตอร์ใช่ไหมฮะคำสั่งแรก คำสั่งที่สองนั้นนี่เรา move เค ศูนย์ เข้าไป เพราะนั้นทุกครั้งที่ แซด ศูนย์ มีค่าเท่าไหร่ก็ตามนะครับ นี่ก็คือ move เค ศูนย์ เข้าไปนั่นเอง ประมาณนี้นะฮะ แต่เนี้ยในในกรณีที่เราเล่นกับข้อมูลที่มีจำนวนเยอะๆ เป็นร้อยตัวเป็นพันตัวอย่างเงี้ยฮะ เราก็เขียนบรรทัดน้อยๆได้นะครับ แต่ปัญหาก็คือว่าความเร็วของการประมวลผลในการโยนค่าก็จะต้องรอรอบนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเริ่มเพิ่มความเร็วในการสั่งนะฮะผมหยุดตรงนี้ไว้ก่อน ทีนี้เราก็จะมาลองว่าไอ้ตัวความสามารถของการชี้เป้าเนี่ยในการเปลี่ยนเป้าหมายแล้วก็ชี้แล้วก็โยนค่าได้มากแค่ไหนนะฮะ ผมรีเซ็ตก่อนนะ โอเค หลังจากนั้นผมเปลี่ยนเป็นตัวนี้นะฮะอ่ะเปลี่ยนเป็นโหมดที่ว่าสามารถจะแก้ได้นะฮะ เป็น เอส เอ็ม สี่หนึ่งหนึ่ง นะฮะ เอส เอ็ม สี่หนึ่งหนึ่ง นี่ก็คือ ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดสอง millisec นะฮะ กด F เอฟ สี่ ตรงนี้อ่ะวิธีที่จะดูนะครับ เวลาเราเข้าไปเราไปที่ตัวคอมเมนต์ตรงนี้นะครับ แล้วก็คลิกขวานะครับ แล้วก็ import special relay นะครับ หรือว่าค่า special register เข้ามา yes นะฮะอ่ะทีนี้เรามาดู เอส เอ็ม สี่ร้อย นะครับ เราก็จะเห็นว่าตัวเลือกที่เราให้เล่นเมื่อกี้นะครับ เป็น เอส เอ็ม สี่หนึ่งหนึ่ง ก็คือ ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดสอง sec นะครับ ศูนย์จุดสอง sec ต่อการ on หนึ่งครั้งนะฮะ ศูนย์จุดสอง sec อ่ะโอเค ตอนนี้เรารู้คุณสมบัตินะครับ ศูนย์จุดสอง sec ต่อการ on หนึ่งครั้งตอนนี้ผมจับขอบขาขึ้นของการ on นะฮะ ผมเริ่มใหม่ ผมเริ่ม on อ่ะอย่าลืมปลดล็อกตัวนี้ก่อน จุด reset นะครับ แล้วก็เริ่ม on เอ็ม หนึ่งร้อย ใหม่อีกครั้ง เห็นไหมครับ การโยนค่า ทีนี้ค่าต่อไปค่าที่เคยโยนครั้งมันจะเริ่มทับไปเรื่อยๆนะครับ ทุกๆ ศูนย์จุดสอง sec นะครับ on อีกครั้ง ผม reset ก่อน เพื่อที่จะให้ชี้เป้าตัว แซด ศูนย์ กลับมาชี้เป้าที่ตัว ดี ศูนย์ ใหม่นะครับ แล้วผมก็ไป on เอ็ม หนึ่งร้อย นะครับ เห็นไหมฮะ อ่ะเขาเริ่มลบไปเรื่อยๆนะครับ เข้าใจว่าทั้งหมดค่าจะกลายเป็นศูนย์หมดแล้วนะฮะ ลองไปที่ ดี หนึ่งร้อย D D สองร้อย เนาะ อ่ะทุกคนเป็นศูนย์หมดแล้ว ทีนี้เราก็มารอที่ค่า ดี ศูนย์ ใหม่นะฮะ อืม ทีนี้ เราจะลองที่ความเร็วว่ามันสามารถจะทำงานได้สูงสุดที่เท่าไหร่นะฮะ สูงสุดที่เท่าไหร่ ศูนย์จุดสอง sec จะได้เท่ากับหนึ่งค่าที่เราโยนเข้าไป ถ้าเร็วกว่านั้นแล้วครับ ผมเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง sec วิธีทำให้เป็น ศูนย์จุดหนึ่ง sec ก็คือใช้ตัวนี้ฮะ แล้วก็ enter นะครับ ก็กด shift เอฟ แปด นะครับ ผมจับขอบขาลงแสดงว่าทุกครั้งที่ เอส เอ็ม สี่หนึ่งหนึ่ง ติดและดับเนี่ยฮะเขาจะใช้ห่างกัน ศูนย์จุดสอง sec เพราะนั้นถ้าเราจับขอบขาขึ้นกับขอบขาลงนะครับหนึ่ง cycle เนี่ยเขาจะได้เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่ง sec นะฮะ ผมกด convert ไป อ่า ประมาณนี้ เพราะนั้นวิธีที่จะเขาจะเก็บข้อมูลเขาเก็บเร็วขึ้นเป็นสองเท่านะฮะเขาเก็บเร็วขึ้นเป็นสองเท่า ทีนี้ตอนนี้เจ้าหนุ่ม แซด ศูนย์ เนี่ย มันชี้อยู่ที่ศูนย์นะฮะ เพราะฉะนั้นกันก็คือมันจะชี้เป้าให้เก็บไปที่ ดี ศูนย์ นะครับ เราเริ่ม on ใหม่ก็คือให้มันเก็บค่าที่เคาน์เตอร์นะฮะ เก็บค่าจากเคาน์เตอร์ ซี ศูนย์ โดยที่เคาน์เตอร์ ซี ศูนย์ เนี่ยก็จะถูกนับได้เร็วเท่ากับการชี้เป้านะครับ เพราะว่าเขาอยู่ใน ladder ที่หลังตัว เอส เอ็ม สี่หนึ่งหนึ่ง เหมือนกัน อ่ะ ไป on เอส เอ็ม หนึ่งร้อย กันเลยนะครับ จึงเห็นอะไรบางอย่างไหมครับ อ่ะ เราไม่ได้ปลด reset นะครับ ปลด reset ครับ นะครับ แต่ปัญหาของเคาน์เตอร์นะครับ เห็นไหมฮะ เคาน์เตอร์จะนับไม่ทันนะครับ เคาน์เตอร์เนี่ยเคาน์เตอร์ปกติพอเป็น ซี ศูนย์ อันนี้คือต้องระวัง พอเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดหนึ่ง หรือว่า ศูนย์จุดหนึ่ง sec เนี่ยเคาน์เตอร์เขาก็นับไม่ทันแล้ว ทีนี้เราไปดูที่ เห็นไหมครับเขาจะนับได้หนึ่งแล้วก็ค้างเคาน์เตอร์มันค้างอยู่ที่ค่านี้เลย เห็นไหมฮะเคาน์เตอร์มันค้างอยู่ที่ค่านี้เลย คือค่าหนึ่งแล้วมันก็นิ่งไปเลย มันนับไม่ทัน เคาน์เตอร์มันนับไม่ทัน อันนี้เราก็มาเปลี่ยนใหม่ฮะ ในเมื่อเจ้าเคาน์เตอร์มันนับไม่ทัน เราก็เปลี่ยนเป็น T ซะนะครับ เปลี่ยนเป็น timer ซะนะครับ เป็น ที ศูนย์ นะฮะ ทีนี้พอ ที ศูนย์ ปั๊บ เวลาเราจะเอาค่า move เข้ามาในเจ้าหนุ่ม แซด ศูนย์ ชี้เป้าเนี่ยนะครับ เราก็ต้องขอดึงค่าจาก ที ศูนย์ เหมือนกันนะครับ อ่า ประมาณนี้ กด เอฟ สี่ นะครับ อันนี้เราเห็นข้อจำกัดแล้วนะครับ ว่าเวลา cycle time เร็วๆเนี่ย บางตัวทำงานในในความเร็วที่มันสูงไม่ทันนะครับ เช่นเคาน์เตอร์นับไม่ทัน นับทันได้แค่ ศูนย์จุดสอง sec นะครับ โอเค หลังจากนั้นเราต้องเจ้าหนุ่มชี้เป้าตอนนี้มันชี้ไปที่ ดี หนึ่งหนึ่งหก นะฮะ เพราะนั้นเราต้อง reset เจ้าหนุ่มชี้เป้าให้มันเริ่มชี้ที่ศูนย์ใหม่ แล้วก็เก็บค่าจาก timer นะฮะ อ่ะ เราเก็บกันเลยครับ อ่ะ มาดูตรงนี้ ตรงนี้คือผมมอนิเตอร์นะฮะ เมื่อกี้มัน move ค่าจากเคาน์เตอร์ศูนย์มาเนี่ยมันได้หนึ่งหมดเลยนะ ตอนนี้ ผมก็จะ on ตอนนี้มันจะ move ค่าจากตัว timer ศูนย์นะฮะ จึง on แล้วฮะ ไปดูกัน เห็นไหมเร็วมาก เพราะว่า timer เนี่ยฮะ timer เขาจะนับเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง sec ใน cycle time ของเขานะครับ เป็น ศูนย์จุดหนึ่ง sec เพราะนั้น สิบ ถ้า เค สิบ ก็เท่ากับ หนึ่ง sec ถูกไหมฮะ ถ้า เค หนึ่ง ก็คือ ศูนย์จุดหนึ่ง sec เห็นไหมฮะ ตอนนี้เขาจะชี้เป้าไปถึง สองร้อย กว่าแล้ว D ดูเจ้าหนุ่ม เจ้าหนุ่มชี้เป้าใน แซด ศูนย์ นะครับ เขาชี้เป้าไปถึง สองร้อยแปดสิบ สองร้อยเก้าสิบ สามร้อย แล้วฮะ เราหยุดนะฮะ ปึ้ง ตอนนี้เขาชี้ไปถึง สามร้อยยี่สิบหก ทีนี้เราไปดูนะครับ D สามร้อยยี่สิบ นะครับ เห็นไหมฮะ ยี่สิบหก นี่เขาชี้แต่ move ค่ายัง move ไม่ทันเมื่อกี้นะ มันก็เลยได้แค่ สามร้อยยี่สิบห้า เห็นไหมฮะ เพราะฉะนั้นทุกๆที่เวลาเขา timer เปลี่ยน หนึ่ง ศูนย์จุดหนึ่ง sec เนี่ย มันก็จะ move ทันพอดี ถ้าเราก็เลยจะเห็นตัวเลขเรียงกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เห็นไหมฮะ เพราะฉะนั้นที่ D สามสองห้า ที่ความเร็วในการ move ค่า ศูนย์จุดหนึ่ง sec ก็จะได้ลงตรงตารางเป๊ะเลยนะฮะ แบบนี้นะครับ อ่ะเราก็ไป adapt ใช้นะครับว่าเราจะไปใช้เก็บค่าต่างๆยังไงนะฮะแต่ทีนี้มาดูตรงนี้ ตัวนี้ก็คือ ค่าของ แซด ศูนย์ นะครับให้ move ไปที่ค่า ดี หนึ่งพัน นะครับ ตอนนี้ แซด ศูนย์ เป็นศูนย์อยู่นะฮะวิธีนะครับวิธี อ่ะเดี๋ยวผมคลิกขวาตรงนี้ นะครับ แล้วผมก็ modify value มัน นะครับ ผมให้เป็น แซด ศูนย์ แล้วกันนะครับ ผมจะ move ค่า แซด ศูนย์ ถ้าเจ้าหนุ่ม แซด ศูนย์ ชี้เป้าไปที่ สิบ นะครับ ตรงนี้คำสั่ง always on แล้วก็ move ค่าตัวเจ้าหนุ่ม แซด ศูนย์ ไปที่ ดี หนึ่งพัน มันชี้เป้าไปที่อะไรก็จะมาโชว์ที่ ดี หนึ่งพัน นะครับ แต่เนื่องจากว่าการ move ค่าที่ ศูนย์จุดหนึ่ง millisec ก็ move ไม่ทันเหมือนกันเห็นไหมฮะ ถ้าการ move ปกติจะ move ไม่ทัน อ่า เห็นไหมครับ ทีนี้เราก็จะดูได้ว่าถ้า แซด ศูนย์ เท่ากับ สิบ เนี่ย ก็คือ ดี สิบ เท่ากับเท่าไหร่ ดี สิบ เท่ากับ สิบ เห็นไหมครับ อ่ะ เราไปที่ สองร้อย เห็นไหมครับ เนี่ย เวลา move เวลาใน cycle time ในการ move กับ cycle time ในการ เวลา เวลา ซี พี ยู ประมวลผลเนี่ย เขาจะประมวลผลจากซ้าย ไปขวาอย่างนี้นะครับ แล้วก็จากบนลงล่าง เขาก็จะอ่านมาทีละบรรทัดอย่างนี้นะฮะ ตึ๊ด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  แล้วก็ลงมาตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ตึ๊ดอย่างนี้นะครับ แล้วก็ลงมาตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด นะครับ แล้วก็อ่านลงมาเรื่อยๆอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเวลาเราเขียนโปรแกรม ladder นะครับ ก็ต้องดู การประมวลผลที่เร็วมากๆ ก็มีผลเหมือนกันในการวาง ladder นะ อธิบายเยอะไปเดี๋ยวมันจะเฝือครับ แล้วก็ไปลองทำดูนะครับ ว่าคำสั่งนี้ก็มีประโยชน์ในการที่จะใช้ในการเก็บข้อมูลใดๆนะครับ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ